สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆเด้อครับพี่น้องครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านมาตามความฝันของพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับ พ่อเดือนบอกว่าฝันดีมากเลย ครับตามไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ
ตัวเลข บันดาลเลย ตก ให้ตัวตรงๆเด้อมื้ออื่นวันที่สิบเจ็ดตัวเลขที่ได้มากก็คือ ต้องหาก็คอย
พ่อเดือนจะปล่อยโค้งสุดท้ายครับพี่น้องครับ ตามไปฟังความฝันในกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อเดือนครับ
ครับสวัสดีนี่ที่ชาวบ้านเนาะ
ครับที่นี่วิถีชาวบ้าน
ครับ ที่นี่ที่ชาวบ้าน
มาตามความฝันได้ยินข่าวว่าพ่อเดือนฝันดีแห้งวันนี้
ก็ตั้งแต่ได้เลขมากกับพันสองเสือ
มันใจหลาย โอ
ก็เลี้ยวเลยจนหอดเดือนนี้ยังว่า
้ ครับ
ฝันก็ถือว่าฝันดีอยู่เพราะว่า
หลังจากไปเอาตัวเลขเนาะ
ที่ฝันว่าเด็กน้อยมันบอกตัวเลขนั่นแหละ
เออตัวเลขมาบอก
มันบอกกันน่ะนะก็เลยได้ยินว่ามันบอกกันมันว่าเลขมันออกแล้วเพิ่นว่า
ครับ
เลยได้ไปถามมันน่ะ
ครับผม
ถามเด็กน้อย เด็กน้อยมันก็ว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นถืออยู่ร้อยคูณร้อยเพิ่นว่า
โอ้
จนได้เบิ่งบิลน้ำมันนั่นล่ะว่าใส่เบิ่งแน่ว่ามันถืออีหลีบ่ว่า
<laughs> ครับผม
มันก็ถือร้อยคูณร้อยของมันอีหลีมันเขียนไว้น่ะนะในในบิล
เห็นตัวนึงเห็นตัวเพิ่นเขียนไว้เลย
บิลเพิ่นที่เพิ่นถือเลขนั่นแต่ว่าตัวเลขนั่นเพิ่นเว้าเอ้า
ครับ โอ้เพิ่นเอา
เพิ่นเว้าว่าเลขมันออกแล้วเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยเพิ่นเบิ่งบิลเพิ่นเพิ่นถือร้อยคูณร้อย
ครับผม
เด็กน้อยสองคนนั่น
เป็นการฝันมือมือแรกเนาะ
มื้อแรกแล้วนี่คือคือมื้อได้เลขมานั่นล่ะ
อืมก็มาฝันฝันเลย
ก็มาฝันเลยมาฝันแล้วก็เลยจากมื้อนั้นมาก็เพิ่งมาฝันอีกมื้อ สองสามมื้อที่ผ่านมานี่
ครับผม
ก็มันจึงว่าเลขนี้ อยู่แล้วบ่จังบ่เห็นฝันหยังเลยได้ตั้งแต่พุ่นมา
โอ้ครับ
ก็เลยว่าเออ เลขไทยรัฐบาลไทยก็คือในมีตัวมีหางเดียวนี่แหละ
ครับผม
มีหางเดียวแต่ว่าก็
แล้วหลังจาก คืนแรกฝันได้เลขมาก็มาฝันเนาะ
ก็มาฝัน
เรามีมีฝันครั้งที่สองบ่
ฝันครั้งที่สองคือว่าเขานั่นแหละคือว่าเขาเอากระบอกไม้ไผ่มาเขาอัด
โอ
หยด้เทียนใส่สิเฮ็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นก้อนเป็นอันนี้หน้า
โอ
เพิ่นอัดอัดอัดขึ้นมา
้
เพิ่นว่านี่แหละตัวสิอัดไว้ให้เพิ่นว่า
<laughs> ไปไหนเลย
สามก้อนนี่เออมันเป็นสั้นเนาะเป็นสั้นแล้วก็เป็นก้อนเป็นก้อนสามสั้น
จักสันครับผม
สามสั้นเพิ่นอัดไว้นะ
โอ้โหประมาณที่สามโตแล้วบ่พี่น้อง
ใส่กระบอกไม้ไผ่นี่แหละ
ครับ
คนเฒ่าหรอกคนผู้ชายเพิ่นอัดไว้
ครับผม
นี่แหละเพิ่นว่าบ่บ่ได้เพิ่นบ่ได้บอกตัวเลขเพิ่นว่านี่แหละอัดไว้ให้อยู่นี่เพิ่นว่าอัดไว้ให้แล้วล่ะเพิ่นว่า
ครับผม
ผมก็คิดว่าเลขนี่ละเลขที่ได้มานี่ละคิดว่านะ
ครับผม
ก็เลยว่าเออตั้งแต่มื้อนั้นมาก็บ่ฝันเลยบัดนี้
อืม
มีแต่ บ่ฝันหยังก็เพิ่งมาฝันเมื่อคืนก็คือต้นนั้นเกี่ยวกับเด็กเล่าดอกบ่ได้เกี่ยวกับเด็กรัฐบาลดอก
โอ้ตอนนั้นจะค่อยเว้า
ที่บอกให้ฟังนั่นแหละว่ามันเรื่องต้นเขา
ครับ
ตอนกลางคืนนั่นที่มือได้เลขมาน่ะนะ
อืม ตัวเลขพ่อเดือนในตัวใดเนาะ
อืมเขียนอะไรอยู่ดอก
ครับ
เอ๊ะเมื่อกี้เขียนอยู่เลย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเด้อ
ครับรอแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับรอแป๊บหนึ่งเนาะ
เพราะว่าเมื่อกี้ก็
ครับ รอแป๊บหนึ่ง
เอ้ย ข้าอยู่เขียนเอาไม้ก็ได้เนาะ
ครับเขียนเอาไว้ก็ได้ครับ
เพราะว่าใบนั้นอยู่ข้างนอกแล้วคือ
ครับครับเขียนเขียนไม้เลยท่าน
เขียนไม้เลยเนาะจังไดก็คือเก่าละเลขเก่าๆนั่นแหละ
ครับ ครับสิบเจ็ด
สิบเจ็ด มกราคม
อืมครับพี่น้องครับ
หกแปด
รอติดตามไปด้วยกันครับพี่น้องครับ สิบเจ็ดมกราคมเด้อพี่น้องเด้อ
สิบเจ็ดมกราเด้อรัฐบาลไทย
พ่อเดือนจะเขียนเราก็วงกลมให้ชัดเจนชัดเจนเลยเน้นๆเลยครับ
แปด หกหนึ่งนี่คือที่เด็กน้อยเพิ่นบอกกัน
เพิ่นบอกกันเนาะ
เพิ่นบอกนี่เพิ่นบอกกันนี่เพิ่นว่าเลขมันออกแล้วเพิ่นว่าแปดหกหนึ่งเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยนี่แหละ แล้วทีนี้ตัดก็คือ หกหนึ่งที่เนาะสองตัว
ครับ
แล้วก็หกนี่มันมีโอกาสเป็นเก้าได้นะ
แปด แปดหนึ่ง เดี๋ยวจะค่อยเขียนตัวนั้นเขียนแปดหนึ่งกัน
เออเอาเอาเอาแปดหนึ่งก่อนเนาะหนึ่ง
ครับ
นี่แหละเลข
แล้วก็แปดหก
แปดหกนี่คือสิซื้อบ่ได้ดอกแต่ว่าก็เขียนไป
อ่านบ่
เขาบ่ขาย
ครับผมเป็นยังครับ
ว่าบ่เป็นหยังก็ถือว่าปัญหามันซื้อได้เนาะ
ครับ
เพราะว่าเป็นเลขพศเขาก็อาจสิบ่ออกให้นะ
แล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าแค่นั้นก็พอ
เออเก้าหนึ่งก่อนนี่เก้าหนึ่ง
เออประมาณนั้นนะเดี๋ยวให้ให้ เอฟ ซี มันกลับเอา
เราเอาเองเนาะแล้วเนาะ
ครับผม
ให้พี่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเองด้วยมื้ออื่นวันที่สิบเจ็ด
ครับเขียนเขียนครับพอเดือนกันนะ รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
เขียนหลังตัวเลขแปดหกหนึ่งร้อยรัฐบาลไทย
แปดหกหนึ่งเออนี่แหละ เลขความฝัน
เออเด็กเป็นเหล็กของฟันพ่อเดือนครับพี่น้องครับ
เลขความฝันกันมา เดี๋ยวคน เลขความฝัน
ครับ อ่าเดี๋ยวให้พ่อเดือนสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่า
นี่เนาะ ครับนี่เด้อพี่น้อง
เป็นไปยามาอย่างไงตัวเลข
เอฟซีเด้อ ครับ นี่ก็เลยความฝันคือว่าได้ยินเด็กน้อยสองคนมันบอกกันนี่แหละ มันมาเลข
เพิ่นมา เพิ่นมาจากคนครับหลายคนบ่
สองคนเด็กน้อยสองคน
โอ้เด็กหน่อยมาสองคนบ่
มันบอกอยู่ใกล้ๆคนดอกแต่ว่าหังอยู่นี่ได้ยิน้นะก็เลยย่างไปหามันนะ
โอ โอ้หมายถึงว่า
ย่างไปถามมันว่าจังได๋หำว่าเลขออกตัวใดแท้ๆบ่ เพิ่นว่าแปดหกหนึ่งเพิ่นว่า
ครับ โอ้ได้ยินชัดเจนเลยบ่ครับ
ได้ยินชัดเพราะว่านี่ก็คนนี้คิดว่าเด็กน้อยอยู่นี่นะมันบอกอยู่ข้างนี่นะใกล้ๆนี่แหละแต่ว่าเห็นอยู่ดอกเด็กน้อยนะมันก็ใหญ่อยู่ดอก
ครับ
เพิ่นเพิ่นนี่เพิ่นว่าเพิ่นถือร้อยคูณร้อยเพิ่นว่าเพิ่นเว้านะ
อืม
ก็เลยขอบินเบิ่งเบิ่งบินนำเพิ่นน่ะที่มันถือนั่นว่าแม่นอีหลีบ่แล้วว่า
เพิ่นเพิ่นฮ้องจังไดเว้าให้เว้าให้ฟังอีกแหน่
เพิ่นว่าว่าเลขมันออกแล้วแปดหกหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้พี่น้อง
ก็เลยได้ยินย่างไปถามมันน่ะนะถามเด็กน้อยนั่น ก็เลยว่า
บ่เคยบ่ใครได้ฝันแบบนี้มา
เออบ่บ่เคยได้เห็นเด็กน้อยเลย
ครับ
ก็พี่มีงวดนี้แหละแล้วก็จากมื้อนั้นมาก็บ่ฝันเลยนะ
อืม
ก็เงียบมาเลยนี่ นี่ละมีซ้ำนี่ละที่ได้นี่ตัวนี้ก็คือตัดออกจากสามตัวเนาะ
ครับผม
เออตัดให้แค่นั้นเอง แต่ว่ามาฝันรอบสองบัดนี้มันได้สี่ได้แล้วบัดนี้
เออว่าจังไดครับผม
คืนเดียวกันนั่นแหละ
เออ
ฝันได้เก้าห้า ตัวนี้เนี่ยเห็นตัวเลขเลยบ่บ่ได้มีคนเว้าตัวนี้
โอ้ยพอเดือนก็เขียนลงอีกนี่ติล่ะ
เก้าห้าเนาะเออโอ้ยเกือบลืมเกือบลืมเก้าห้าโอ้ย
เออลงไปเลยนี่หมายถึงว่า
ตัวนี้บ่
ฝันคืนเดียวได้สองตัว
ได้สองเลขเลยยังวะพอเงึดจ้น
โอ
เก้าห้าเม็ดเดียวเลยนี่
ก็หาไม่ได้วงกลมไปเลยตัวใดมักตัวใดวงกลมไปเลย
นี่ละที่ว่าว่าเห็น นี่แล้วแต่ว่าจะเป็น
ตัวตัวตัวนั้นพอเดือนเน้นตัวไหน
จะเป็น
วงกลมวงกลมให้เลยถ้ามักมักตัวไหน
ตัว ตัวกึ่งเครื่องนี่นะ ผมก็มัก ตามปกติก็มักตัวนี้แล้วนี่
วงกลมไปเลยเนาะ
หกหนึ่งนี่ที นี่แล้วเพราะว่าตัดเอาจากสามตัวน่ะออกมาเหลือสองตัว
ครับผม อืม
นี่แหละนี่แต่ว่าตัวนี้นี่กลับเอาได้เลยเลยเก้าเก้าห้านี่
เป็น เอ่อฝันคืนเดียวสองเทือ
ได้สองเทื่อแต่ว่าได้สองเลขได้ตัวนี้แล้วก็มาได้ตัวนี้
เอ่อโต๊ะ ฝันครั้งที่สองนี่ฝันมาจากไหนครับผม
ฝันเห็นตัวเลขเลยเก้าห้านี่
เป็นที่ไปที่มา
เพราะว่าตื่นขึ้นมาก็ว่าสินอนต่อบ่ก็เลยมันยังดึกอยู่ก็เลยนอนอีก
ครับ <laughs> นอนอีก
ก็เห็นนี่เก้าห้ายังว่าขึ้นเดียวเลย
ฝันเห็นต้นเลขเลย
เห็นตัวเลขเลยตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เด็กน้อยมันว่าวนี่ตัวตัวเทิงนี่
แต่ว่าเขาหาในบ่มีไผมาบอกมาหยังเลย
บ่มีไผว่าวเห็นเลยเนี่ยเห็นเลยนะ
เห็นเป็นสีหยังครับผม
เป็นกันว่าสีได้กับบ่แม่นมันก็คล้ายๆออกสี
แดงอ่อน
ดำๆแน่หน่อยนึงนี่นะมันออก
อืมสีน้ำตาลต่อไป
เออสีน้ำตาลไปสีนะ
ครับ
ก็เลยว่าเรื่องมันสิออกเลขล่างบ่คิด้ว่านะ
โอ พี่น้องเอ้ย
จังซั่นก็ลองเบิ่งเด้อเลขล่างนั่นล่ะ
พิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
บนหรือล่างก็บ่ฮู้คือว่าล่ะแหละให้ซื้อ เบิ่งเอาเนาะจะคิดจังได
ครับผม
อืมผมเองก็บ่ได้ฮู้เลขฮู้เบอร์หยังดอก
ครับ
เพียงเป็นแนวทางให้ เอฟ ซีมักก็ตามบ่มักก็ผ่านไป
ให้เอฟ ซี เนาะ ผ่านไปอาจจะว่ากันเนาะพอเด้อพอเนาะ
เออ บ่อย่าว่ากันต่อของหมู่นี้มันบ่มีไผฮู้ดอก
แม่นอยู่ เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
ผมก็ยอมอยู่ดอกผมก็บ่ได้ว่าฮู้เลขฮู้เบอร์ดอกแต่ว่าบางเทื่อบางทีมันก็
ครับผม
อาจสิเป็นไปได้นะ
แม่นครับ
เออก็แล้วแต่บุญญาบารมีบุญวาสนาเฮา
ครับ
อืมตรงกันหรือว่า อาจจะได้อยู่ได้กินนำกันไป
เอา ครับ
ก็ถือว่าเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางอำเภอทางจังหวัดเพิ่นได้ พิจารณาแล้วก็ นำไปเสี่ยงโชคเบิ่งมักตัวใดก็คัดเอาเลือกเอาเนาะ
ครับผม ครับ
แม่นเพราะว่ามันก็หลายโตคือว่า
เอาสุดสุดถือว่ามาสุดท้ายเนาะให้พ่อเดือนให้
นี่ล่ะ
F ให้พร เอฟ ซี เนี่ยครับผม
เนาะเออขอสวัสดี ที่นี่วิถีชาวบ้านพร้อมทั้ง เอฟ ซี ของ ที่อยู่ทางอำเภอต่างจังหวัดก็ดีเนาะที่ติดตามช่องวิถีชาวบ้านก็
ครับผม ครับผม
ก็ขอ บุญกุศลหรือว่าบารมีบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในงวดวันที่สิบเจ็ดมื้ออื่นนี่ก็ขอจงได้นำไปให้โชคลาภได้รับโชคลาภลาภให้มี แต่ความสุขความเจริญพบพอแต่สิ่งดีๆเด้อในวันที่สิบเจ็ดนี่ก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆได้ซื้อ
สาธุสาธุ
โชคลาภก็ให้เป็นได้ ตามความปรารถนาตามความตั้งใจไว้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเพิ่น จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สำเร็จ ตามที่คิดตามที่หมายไว้ก็ขอจงดลบันดาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงไปนำไปปกปักรักษาคุ้มครอง ให้โชคให้ลาภให้ดูแล เพิ่นเฮ็ดธุรกิจจงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะใน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่แหละเพิ่นได้ก็เข้า ปีใหม่แล้วก็ขอจงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อสาธุ
ครับ ให้เอฟ ซี เฮงๆปังๆไว้ด้วยกันเนาะสุขภาพแข็งแรงไว้ด้วยกัน
ครับก็จะได้ก็ มีโชคมีลาภไปนำกันนั่นแหละงวดนี้
ครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านก็ขอขอบคุณพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับที่มาให้แนวทาง เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศไทยเนาะ
ครับ
ก็ผมก็วิ่งอย่างไรขอขอบคุณพ่อเดือนหลายๆสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี วิถีชาวบ้าน